สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม krupong ครับ
ผมปุเดียครับ
ครูปุ้มค่ะ
ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรวมคำถามที่น่าสนใจเอามาถามตอบกันในรายการนี้นะครับสำหรับคราวนี้คำถามน่าสนใจอีกแล้วคำถามว่าอะไรครับคุณปุ้ม
ค่ะ ก็มีบางโรงเรียนอีกแล้วนะคะ บอกว่าเรียนแค่ Co-Sci เนี่ย แล้วเราสามารถเข้าไปเรียนหมอได้แล้ว
อืม Co-Sci
อันนี้ ใช่ Co-Sci
Co-Sci หรือ Coordinate Sci
Coordinate Sci ใช่ค่ะ
ใน IGCSE เรียนแล้วพอละสำหรับ IGCSE ที่จะเอาเข้าไปเป็นหมอได้
อืม
อืม จริงหรือเปล่าใช่ไหม
อธิบาย Co-Sci ไหม
อธิบาย Co-Sci นิดหนึ่งค่ะ
อืมอธิบาย Co-Sci กันนิดนึงได้
ก็คือ Co-Sci ก็คือเราเรียน science สามตัว
ฟิสิกส์เคมี bio
ฟิสิกส์เคมี bio
Bio
ครบเลย
แล้วก็แต่เกรดออกมาแค่สองเกรด
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิด separate science ก็คือเหมือนแยกกันสอบ
Separate Sci ก็จะเรียนแยกเลย ค่ะ
ก็อันหนึงก็เกรดหนึ่งของใครของมันอะไรแบบนี้
ฟิสิกส์อันนึง chemistry อันนึง
Chemistry
bio อันหนึ่งครับแล้วก็มีอย่างที่บางเรียนเขาบอกว่าเนี่ยสอบแค่
biology อันนึง อ่า
Co-Sci อันเนี้ยก็แบบเอาไปเป็นหมอได้แล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม
ไปเข้าเรียนหมอไปสมัครเรียนหมอได้เลย
ครูปองว่ายังไงครับ
อืม คือต้องนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตรง separate science เนี่ย physics chemistry biology เนี่ยที่เราเรียนเนี่ยมันจะเรียน
ครับ
100%เต็มของที่เด็กวัยเนี้ยควรจะรู้
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็น coordinate science อ่ะ
อืม
มันจะลดเนื้อหาทุกส่วนลงแล้วเหลือแค่ประมาณ 60%ของที่ควรจะรู้ใน IGCSE
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย coordinate science ในเนื้อหา science แต่ละด้านเนี่ยจะน้อยกว่าตัว separate science แน่ๆอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ถามว่าแค่
อืม
coordinate science เข้าหมอได้ไหม ถ้าเราไปดูตามเว็บไซต์ของพวก UTOP ในอังกฤษนะครับเข้าหมอที่นั่นที่นี่
ครับ
Imperial UCL
อืมอืมอืม
อะไรต่างๆ พวกเนี้ยเขาจะเขียนว่า IGCSE Coordinate Science เนี่ย โอเค เป็นไปได้
อืม
ซึ่งตรงนี้พอบางคนอ่านปุ๊บ เฮ้ย Coordinate Science ก็พอ
ก็พอ
แต่ลืมดูไปว่าไอ้คำว่าได้อะมันเขียนว่า minimum requirement
Minimum
อืมอืม
minimum requirement คือขั้นต่ำ คือถ้ามีประมาณเนี้ยคือสามารถสมัครได้
อ่า
อืม
แต่ไม่การันตีนะว่าจะได้ แล้วให้คิดอย่างนี้นะครับ หมอเป็นคณะที่ competitive คือเข้ายากมาก
อืม
ถ้าเรามีเป็นขั้นต่ำไปสมัคร ไอคนอื่นๆที่มาสมัครอ่ะเขามีขั้นสูงมา เขาทำ separate science chemistry biology มาอย่างเงี้ยเขาเหนือกว่าเราอยู่แล้ว คราวนี้พอเขาเหนือกว่าเรา
อืม
โปรไฟล์เขาดีกว่าเรา เขาก็มีโอกาสได้มากกว่าเรา และจริงๆคนพวกนี้มีเยอะด้วย
ใช่
เด็กที่ทำ chemistry biology physics แยกเป็น separate science เนี่ย จริงๆมีเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของคนที่ทำ coordinate science แล้วจะเข้าได้เนี่ย เอาจริงคือแทบจะไม่มีเลย
ใช่แทบ
อืม
แทบไม่มีเลย
อืม
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะว่าต้องมองดูด้วยว่าคู่แข่งเราไม่ได้แค่เฉพาะในประเทศเราอย่างเดียว
ใช่ใช่
จะมีฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประเทศอื่นๆสิงคโปร์อะไรอย่างงี้
อืม ใช่ แล้วสิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือด้วยความที่ Coordinate Science เรียนแต่ละ part แค่ประมาณ 60%
ครับ
ลองคิดภาพนะครับ เราเรียนแค่เนื้อหา 60%ของที่ควรจะเป็นใน IGCSE
อืม
แล้วเราจะขึ้นไปต่อ A level วิชานั้น
อืม
มันจะลำบากแค่ไหน
อืม
ขึ้นไปเรียนแบบนั้นแล้วมันจะเรียนได้ไหม และเกรดมันจะดีไหมสุดท้ายเนี่ยมันแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะไปเป็นหมอได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นผลเลย
อืม มันต้องสอบถามไปที่คนที่พูดอันนี้ออกมา
อืม อ่า ใช่ซึ่งตรงเนี้ยน่าตกใจมาก
ว่าแบบ ครับ
บางโรงเรียนนะครับ IGCSE Science น่ะ option สูงสุดที่มีให้เด็กเลือกคือ
อืม
Coordinate Science ไม่มี separate science นะเด็กอยากเลือกฟิสิกส์
ตัดโอกาสเลยมาก
ใช่เด็กอยากเลือกฟิสิกส์ chemistry biology ไม่มีให้เลือกเพราะบอกว่า coordinate science เนี่ยเหมาะสมแล้วสูงสุดแล้วดีพอแล้ว โอ้โห
ๆอืม
ฟังแล้วเป็นไงครับคุณภาพ
คือประมาณว่าเหมือนมีคนมาบอกกับลูกคุณพ่อคุณแม่ว่ามาพูดคำว่าก็พออะกับ
อืม
เออ
คำการกับการศึกษาของใช่ใช่
แค่นี้ก็พอแล้วเรียนแค่นี้ก็พอแล้วอย่าไปพยายามมากกว่านั้นเลยอย่าเหนื่อยมากกว่านั้นเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ครับ
ตัดอนาคตกันแบบชัดๆเลยเนาะถ้าพูดถึง
ครับ ครับ
นั้นโดยสรุปอะครับก็คือตามกติกาตามเงื่อนไขอะมันก็คือใช้ได้แหละแต่โอกาสแทบจะไม่มีเลย
อืม
อืม
ฉันไม่ได้อยากให้ยึดตรงเนี้ยครับอยากให้เวลาเราจะสมัครอะไรพวกนี้จะทำอะไรเนี่ยคือเราตั้งเป้าให้มัน high ดีกว่า
ครับ
นะเรารู้ว่าเข้าหมอมันต้องใช้ chemistry เป็นตัวหลักตัวต่อมาคือ biology อย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องคิดแล้วตั้งแต่ IGCSE เราเรียน chemistry biology ตัวเต็มไปได้ไหม separate science ได้ไหม
ครับ ครับ
อืม
นะครับเอาจริงๆเนี่ยยุคสมัยเนี้ยคนเรียนฟิสิกส์ IGCSE separate science แบบเป็นตัวเต็มไปด้วยเลย
อืม
เพราะว่าเราจะได้มีความรู้ science ที่มันครบก่อนที่เราจะขึ้น A level ต่อนะครับอย่าหาทางง่ายหรือทางลัดเลยครับมันไม่ทำให้เรามีอนาคตที่ดีหรอก
อืม เอาจริงๆก็เป็น
ครับ
benefit ของน้องเองที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อใน
อืม
A level ด้วย
ใช่ถูกครับ
จริงๆในทาง strategy อะครับเราวิชมัน science มีสามวิชาเนาะ เราอะมักจะไม่ได้ชอบทั้งสามวิชาหรอก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสอบ separate science อะ เราจะแบบไงอะเกรดเราบอกได้ไงว่าเราถนัดวิชานี้ถนัดวิชานี้ถนัดวิชานี้น้อยกว่าแต่ถ้าเรารวมเป็น
ใช่ใช่ ใช่
Co-Sci อะบางวิชาที่เราไม่ชอบอะมันจะไปดึงเกรดทั้งหมดลง
ใช่
นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผม
ถูกครับ อืม เนาะ
ก็หรือถ้าใครมีปัญหาอะไรเพิ่มก็นัดมาคุยดีกว่านัดมาคุยกันได้
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับพอน่าจะพอได้ไอเดียกันนะครับก็ขอบคุณ krupong ขอบคุณครูปุ้มนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ